คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ไอ้ระยะเวลาในการไปขออนุมัติออกหมายจับเนี่ยค่ะใช้สมมุติเราเจอเรือวันนี้วันที่20อ่ะสมมุติวันนี้วันที่
23 ธันวา
23 ธันวา เราจะจับเรือลำนี้แล้วอ่ะเราจะต้องไปขอออกหมายจับภายในวันที่23นี้ได้เลยไหม
ไม่ได้ครับ เพราะว่า
แล้วเรายังไงอ่ะเราต้องปล่อยเขาไปก่อนเหรอถ้าเรา
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าพยานหลักฐานไม่สามารถเก็บภายใน1วันได้ครับเราจะต้องมาดูข้อมูลในโทรศัพท์ของเหยื่อถ้าเหยื่อมี หรือสัญญาการจ้างงาน ถูกไหมครับที่เราคุยกัน ส่งเหยื่อไปตรวจพิสูจน์เก็บพยานหลักฐานทั้งบาดแผล เพื่อรวมไว้ในสำนวนต้องไปหาเรื่องการเอาคนขึ้นเรือไปประมง ไปสอบถามเรื่องข้อมูลการคนเข้าออกเพื่อไปประมงอะครับ ว่ามีลูกเรือนี่ไปจริงไหมหรือลักลอบเอาไปอะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ ประมาณ2เดือนนี่คือเร็วที่สุดครับ
แล้วอย่างนี้เรือนี่คือยึดไว้ก่อน
ถ้าเขายังทำประมงก็ยังไม่ยึดไม่ได้เพราะออกไปน่านน้ำสากลแล้วแต่เมื่อหมายจับมาแล้ว เราไปดำเนินการจับกุมแล้วเรือก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกยึดเพราะว่าเป็น พาหนะที่ใช้ในการกระทำความผิดณเวลานั้น
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตร้อยเรียงก่อน สมมุตินะคะสมมติวันนี้วันที่23เดือน 12ตำรวจทางน้ำไปเจอเรือ
ครับ ครับ
พอเจอเรือเสร็จปุ๊บรู้แล้วว่าบนเรือมีการกระทำความผิดที่อยู่ภายใต้
ครับ พรบ
พรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ใช่ไหมคะ
การปราบ การค้ามนุษย์ครับ
ทำการช่วยเหลือเหยื่อได้ทันทีไหม
ช่วยเหลือเหยื่อได้ทันทีครับ
นั่นหมายความว่าสมมุตินะคะเหยื่อขึ้นมาละ
ครับ
แต่ว่าเจ้าของเรือไต้ก๋ง
ครับ
เจ้านายจ้างก็ยังอยู่บนเรือปกติ
ใช่ครับคือ มันจะดูขัดแย้งถูกไหมครับเพราะว่า
ถูก
การที่เราเจอเหยื่อบนเรือครับไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้าตามท้ายประมวลกฎหมายอาญาครับผมก็ต้องอยู่ในกระบวนการของการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ค่อยขออนุมัติหมายจับทีหลังครับ
แล้วระหว่างนี้ถ้าเขาหลบหนี
ก็เป็นช่องว่างหนึ่งครับแต่เมื่อมีหมายจับแล้วก็ต้องตามจับอะครับ
เอ๊ะอย่างนี้แบบว่า มันมีช่องว่างทางกฎหมายที่มันเอื้อกับผู้กระทำความผิดค่อนข้างเยอะนะท่านรอง
ก็ ไม่ถึงขั้นเอื้อครับเพียงแค่ว่าเป็นช่องโหว่นิดนึง <laughs> ช่องโหว่นิดนึงให้เขามีเวลาครับ
ท่านผู้ฟังฟังนี้มันมีดาบสองคมเลยนะ
ถูกครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
แต่นั่นหมายความว่าไม่ใช่คุณผิดแล้วคุณจะลอยนวลไปกับเรือได้
ไม่ลอยนวลอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา
มีเวลาในการแล้วมีโอกาสไหมคะที่เขาจะไปทำลายหลักฐานบนเรือ
ครับ มีครับเพียงแต่ว่าในทุกคดีที่เป็นแรงงานประมงนะครับ จะเป็นกิจวัตรประจำวันเดิมๆที่ทางไต้กงเนี่ยไม่ได้ระแวดระวังอะไรเลยครับ ก็ไต้กงไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ เพราะว่าไต้กงเองก็ถูกว่าจ้างให้คุมเรือครับแต่คนที่คุมแรงงานบนเรือเป็นคนกระทำความผิด
อืม อืม
เพราะนั้นสภาพแวดล้อมเดิมครับเขาก็หาคนใหม่มา เพื่อไปทำประมง
เหรอ
ทีนี้ครับ จังหวะนั้นก็คือเราก็เอาเหยื่อมาคุ้มครองแล้ว
อันนี้ถ้าตามความเข้าใจของคนทั่วๆไปรวมถึงดิฉันด้วยนะคะที่อาจจะไม่ได้เป็นคนบังคับใช้กฎหมายนี้แล้วเจอเหตุการณ์หรือว่าคดีแบบนี้บ่อยๆเหมือนท่านรองเนี่ย
ครับ
เขาจะมีความเข้าใจว่าเพราะการที่เขาไม่ถูกจับในตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเขาอะยังไม่มีความผิดหรือเปล่า
ถูกครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกครับไม่มีความผิดเขาคิดอย่างนั้นครับ ธุรกิจเขายังต้องเดินต่อเขาก็แค่หาคนมาแทนคนเดิมครับ
อ๋อ โอเคอันนี้เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างของดิฉันเหมือนกันนะคะว่าในการกระทำความผิดที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยเรายังต้องมากระทำการตามขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย
ถูกครับ
นั่นคือการรวบรวมหลักฐาน
ครับการคัดแยกเหยื่อร่วมกับ
ใช่ไหมคะ การคัดแยกเหยื่อ
กระทรวงพัฒนาความมั่นคงและสังคมมนุษย์ครับ
แล้วก็มาขอออกหมายจับอีก
ใช่ครับ
นี่ใช่ไหมคะรวบรวมกว่าจะรวบรวมเสร็จออกหมายจับ
ครับ
แล้วถึงจะไปดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดในฐานขูดรีดแรงงาน
ถูกครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.